เห็นดอกเยอะๆอย่างนี้รู้สึกยังไงบ้างครับ
ของวัยรุ่น โอ้เป็นเจ้าของสวนเห็นดอกอย่างนี้เห็นอย่างนี้นะ
ครับ
มันก็มันก็เราก็สบายใจแหละคุณ
ชื่นใจเลยเนาะ
อ่าดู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 
แล้วดอกก็สะอาดนะ
ทุกคนเลยนะถ้าว่าทำได้แบบแบบแบบทำเป็นลักษณะอย่างนี้นะ
ครับ
สบายใจเลยดอกยังไม่ทันแห้งยังไม่ทันโรยเลยนี่
ครับครับ
มันขึ้นเม็ดแล้วอ่ะ
อืมเม็ดตุ่มๆเล็กๆออกมา
อืม
อ่ามันขึ้นเม็ดแล้วอ่ะ
คือมันจะติดเป็นลูกใช่ไหมครับ ต่อไป
ใช่นี่นี่ก็ดูติด
เลย
เป็นพวงเลยอ่ะ ว่าโอ้ยาเนี่ยก็มีส่วน ครั้งแรกผมก็คิดว่าเป็นกาอากาศผมเดินออกมาในสวนผมเดินดูทุกวันเลยนะเนี่ย
เหรอ
มันดูเพลินอ่ะ
อ๋อนี่มันมันอุ้ยลูกต้นต้นเล็กๆทำไมมันขนาดนี้เนี่ย
นั่นเนี่ย ถ้าคนกล้าลองอ่ะเดี๋ยวเขาก็จะพูดแบบลักษณะแบบเดียวกับผมนี่แหละมาพิสูจน์ของจริงให้เห็นแบบนี้แหละผลจากการใช้แมกม่าลาวา
ใช่